ภาษาไทยพาเพลินกับพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับ พี่ไทยกำลังจะพาน้องๆไปเพลิดเพลินกับวิธีการเขียนรายงานทางวิชาการที่ถูกต้อง การเขียนรายงานทางวิชาการไม่ได้ยากหรอกขอรับน้องๆ และยังเป็นประโยชน์ต่อพวกเราในอนาคตอีกด้วยนะ ก่อนอื่นพี่ไทยจะให้กระดานวิเศษบอกกับน้องๆก่อนว่าการเขียนรายงานคืออะไร การเขียนรายงานก็คือการเขียนผลการศึกษาค้นคว้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพื่อรายงานให้ผู้อื่นทราบซึ่งจะทำให้ผู้เขียนมีความรู้ในเรื่องนั้นกว้างขวางและลึกซึ้งมากขึ้นด้วยนะขอรับ น้องๆขอรับข้อมูลจากการเขียนรายงานอาจได้จากการค้นคว้าจากเอกสารต่างๆจากการสัมภาษณ์หรือการทัศนศึกษาก็ได้นะขอรับส่วนแหล่งค้นคว้าประกอบหาความรู้ได้แก่ ห้องสมุดโรงเรียนห้องสมุดประชาชนและหอสมุดแห่งชาติมาขอรับมารู้ขั้นตอนการเขียนรายงานกันเลยนะขอรับ ขั้นที่หนึ่งค้นคว้าเรื่องที่จะเขียนจากแหล่งต่างๆโดยรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด ขั้นที่สองอ่านและบันทึกความรู้นะขอรับ ขั้นที่สามคือวางโครงเรื่องของรายงานให้ชัดเจน และขั้นที่สี่เลือกข้อมูลที่ดีและเหมาะสมมาเรียบเรียง ส่วนขั้นที่ห้าคือบอกแหล่งที่มาของข้อมูล เช่นมาจากการศึกษาหนังสือเล่มใดและใครคือผู้แต่ง เป็นการสัมภาษณ์ใครได้ข้อมูลจากโทรทัศน์ช่องใดและวันเวลาใด ถ้าเป็นข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ต้องบอกว่าหนังสือพิมพ์ชื่ออะไรฉบับที่เท่าไหร่และหน้าใดเป็นต้น ทีนี้ล่ะขอรับพี่ไทยจะพาน้องๆไปดูส่วนประกอบของรายงานด้วยกันว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง หน้าปก สอง คำนำขอรับ สาม สารบัญสำหรับบอกว่าข้อมูลต่างๆของรายงานอยู่ที่หน้าใด สี่ คือเนื้อเรื่องนั่นก็คือเนื้อหาของรายงานนั่นเอง และห้า บรรณานุกรมซึ่งต้องอยู่ท้ายเล่มนะขอรับ ถ้าน้องๆต้องทำรายงานส่งครูคราวหน้าก็ทำได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องแน่ขอรับ วันนี้พี่ไทยกับกระดานวิเศษต้องขอลาไปก่อน สวัสดีขอรับสวัสดี